Processed food พยายามรับประทานอาหารที่คงสภาพธรรมชาติ
ครับ
ผ่านความร้อนน้อยๆ ไม่เกิน100 องศานะคะ อาหารที่ต้มอาหารที่ตุ๋นอาหารที่นึ่ง
อืมเพราะฉะนั้นเลี่ยง
ใช้ได้
ที่แรงๆก็มีที่ต้องหลีกเลี่ยงก็คือพวกทอด
พวกทอดพวกปิ้ง
ปิ้งย่างเออ
พวกย่างที่โดนไฟเผาโดยตรงนะคะพยายามกิน
ครับผม
raw food diet หรือคงสภาพธรรมชาตินั้นทำได้
ครับ
5 ข้อเนี่ยชะลอความชราได้เยอะแล้วค่ะ
ครับผมอ่ะทีนี้เรื่องของการออกกำลังนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับในวัยสมมุติว่าประมาณ30กว่าๆนะครับวิธีการออกกำลังที่หรือว่าช่วงระยะเวลานะครับในการออกกำลังที่เหมาะสม
ค่ะ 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 คือถ้าออกกำลังกายเพื่อให้หัวใจแข็งแรงชะลอความชราเนี่ยนะคะ
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยขอเกิน 30 นาที 30 40 45 นาทีก็ได้
ครับ ครับ
แล้วมากจำนวนมากกว่าครึ่งหนึ่งของสัปดาห์แสดงว่าวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งไม่ควรจะต่ำกว่า 4 ครั้ง
ครับผม
อันนี้ก็จะช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจนะคะ ควบคุมเบาหวานได้ดีขึ้น ลดคอเลสเตอรอลโดยเฉพาะคอเลสเตอรอลตัวนางมารร้ายและเพิ่มคอเลสเตอรอลตัวพระเอกหรือตัวนางเอกนะคะตัว
ครับ อืมเราจะเลือกยังไงครับว่าคอเลสเตอรอลตัวไหนตัวร้ายตัวดี
เอ็กซ์ไซส์ไปเถอะแล้วมันจะขึ้นเองเอาคอเลสเตอรอลตัวดีมันจะขึ้นเองถ้าเราออกกำลังกายแบบแอโรบิกคือออกกำลังกายที่มีการเผาผลาญออกซิเจนได้ดีนะคะมันก็จะช่วยเร่งสร้างคอเลสเตอรอลตัวดีและคอเลสเตอรอลตัวร้ายมันจะหายไปเองนี่เป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็
อ๋อ ฮะฮะ ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
มันยังช่วยมีประโยชน์อีกมากมาย แต่ถ้าต้องการจะลดน้ำหนักเนี่ยต้องออกกำลังกายไม่ต่ำกว่าวันละ
ครับ
1 ชั่วโมงไม่งั้นน้ำหนักไม่ลง
อืม
แต่ถ้าจะเป็น
ครับผม
health maintenance ชะลอความชรา
ครับ
ขอออกกำลังกายทั้งที่เป็นแอโรบิกแล้วออกกำลังกายที่มี
ครับ
weight คือมีการรับน้ำหนักเพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายแบบกระดูกไม่ได้รับน้ำหนัก
ครับ ครับ
มันจะไม่เสริมสร้างให้กระดูกหรือกล้ามเนื้อแข็งแรง
ครับ ครับผม